สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและในตอนนี้คุณก็อยู่กันในเกม WOTB Season 2 ฮะ ซึ่งในวันนี้นะเราก็จะมาเล่นรถถัง Ho Ri Type 1นะฮะ เป็นรถถังพิฆาต tier 8 ของประเทศญี่ปุ่นน่าจะเซ็นเซอร์ทำไมวะเนี่ย <laughs> ก่อนอื่นเลยนะครับผมนะมีน้องคนหนึ่งนะที่เขาถามว่าพี่ฮะพี่ฮะผมอยากจะลอยกระสุนแต่มันไม่มีฮะ เราไปที่กราฟิกนะฮะ แต่ว่าในมือถือน่าจะมีนะฮะในมือถือก็มีในมือถือผมก็มีนะเนี่ยรอยกระสุนเนี่ยฮะ ผมว่าน่าจะเกี่ยวกับอันนี้ป่ะคุณภาพของกราฟิก ถ้าเราปรับต่ำมากมันอาจจะไม่มี หรืออาจจะเป็นที่โทรศัพท์เรามีมันกว้างนะฮะมันกว้าง <laughs> เพราะว่ามันก็มีหลายกรณีไงคือ 1 เราปรับกราฟิกต่ำหรือไม่เอาก็อยู่ในระดับกลางๆ 2 โทรศัพท์มือถือของเราด้วยว่ามันสามารถรองรับหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่ามือถือผมก็เพิ่งซื้อปี 2019 ก็ 3 ปีเองฮะ สรุปเลยนะน้องไปเช็คก่อนเลยว่า คุณภาพของน้อง คุณภาพกราฟิกในเกมน้องปรับยังไงฮะ แล้วก็ระบบปฏิบัติการมือถือของน้อง มือถือรุ่นอะไร ยี่ห้ออะไร ซื้อมาตอนไหน ราคาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้ผมเล่นกับอีกคนนะฮะ แต่ว่าผมบอกให้เขาเข้าดิสมาก่อนแล้วกันนะ Ho Ri Type 1งั้นผมเรียกว่า Ho Ri เลยกันนะ ความทนทานอยู่ที่ 1,166 เกาะด้านหน้า 190 ด้านข้าง 55 ด้านหลัง 40 ระยะการมองเห็นก็ 240 <laughs> แหมน้อยกว่าชิโตะอีกนะ ชนิดปืนที่ติดตั้งปืน 12 cm กัน Type 10 ระยะเวลาในการเล็งอยู่ที่ 3.9 วิ เวลามันอยู่ที่ 9.09 วิ มุมยกก็จะอยู่ที่ 15 องศา และมุมกดอยู่ที่ 8 องศาเท่านั้นฮะ กำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ 674 แรงม้า ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนถอยหลังอยู่ที่ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น ส่วนลายพรางนะผมใช้ลมแห่งธาตุนะผมจะได้เข้ากับรถถังญี่ปุ่นนะฮะ ส่วนยุทธปัจจัยก็ตามนี้เลยนะ ส่วนยุทธภัณฑ์ก็ไม่ใช้เหมือนเดิม ส่วนกระสุนก็ตามนี้เลยครับผม ส่วนอุปกรณ์ก็ตามนี้เลยฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยแล้วกัน
โอเคคิวคนละ2คิวแล้วก็รอด
ทำไมเขาไปทีมอย่างนั้นเนี่ย
เอ้า
เฮ้ย เราอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ตรงนี้แหละ มันไปซ้ายกันหมด
ขอบคุณ
เราดักยิงตรงนี้ อย่าไปลึกก็พอ เราอยู่แถวๆนี้แหละ แต่ฝั่งนั้น medium tank คันเดียว
รอเลย
เขาน่าจะไปซ้ายกันน่ะ เราอยู่ตรงนี้ นั่นไงเห็นไหม ว่าแล้ว ตอนนี้ผมดูสัก เฮ้ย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 
อุ้ยเหี้ย
เอาดิ เอาดิ เอาดิ
เลิกตีตะขาบ นั่นไงเอาดิ
สวยงาม สวยงาม อีกเม็ดเดียว อีกเม็ดเดียว เดินหน้าเลย เดินหน้าเลย มันถอยอยู่แล้ว เรากดโหลด fast reload แล้วนะ มันหนีอยู่แล้วนะ มันหาที่หลบ สวยงาม ไป เราไปตุยตูดเลย เอาเร็วเลย ขอแม่นๆ สวย เอา TD ก่อน
ตูดตูด
เล็ง TD ก่อน
เฮ้ยเฮดอี
เฮ้ สวยงาม
แตกขาด
อย่างนี้แหละที่ผมต้องการฮะ ทีมเวิร์ก T32 ต่อเลย
โอเค โอ้ไม่ทัน
ไปเลยไปเลยมันถอยอยู่แล้วมันถอยมันหาที่หลบเราไปอ้อมตูดก็ได้ ไปหา IS 5
รู้ดิ
ขอแม่นแม่นขอแม่นแม่น
หลับไหม
ขอแม่นแม่น เอออย่างนั้นแหละ ไปหาไอ้ TD เลยคันนี้ปล่อยให้เพื่อนเราจัดการ
เอ้ยเฮ้ยแทงให้ผมเลย
ได้
เลือดยังเต็มหลอดเลย
เฮ้ย AD ใช้ไม่ได้
โอ้มันกันบัญชี
AD ใช้ไม่ได้มันเอาอันนี้มา
ชน
สวย
<laughs> ไปเร็วจะหลับคันนี้
AFK เหรอ
ตื่นเร็ว
เตรียม report ได้เลย
เออเร็วดิ <laughs> กระหน่ำ
มันน่าจะไปขวาหมดหรือเปล่า น่าจะเป็นไปได้ฝั่งนั้นฝั่งนั้นมีแค่ Heavy Tank กับ TD
ใช่
รีบมารีบมารีบวิ่งมาเลย
เฮฟวี่แทง โอ้เกีย
เดี๋ยวเราไปตุยตูดมันเราวิ่งเร็วไหมนะคันนั้นนะ
วิ่งไปดูทางเมื่อกี้ไปชนอะไรก็ไม่รู้
<laughs>
ผมเร็วลดลงเลย
ตอนนี้เพื่อนเราวิ่งตามไม่ทันนะเพราะว่าเราวิ่งเร็วฮะ
เร็วกลับไปกลับไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สู152 ยิงไปแล้วฮะ
อีก 2 ที50ไป
สวยสวยสวย โอ้โหสู152สองคันเลยมายังมายัง
ผมเร็วสูงสุด50
โอเค มันยิงไปแล้วไปนู่นเลยซ้ายเลย ระวังระวังอีมิวมันมีอีมิวอยู่ เอาเลยรับ damage ให้หน่อยเลือดเหลือเยอะอยู่เอ้ามันหนีไปนู่นแล้วอีมิวมาถึงนี่แล้วล่ะ
เฮ้ยเร็วจังอีมิว
วิ่งเลยวิ่งเลย
มาแล้ว
เอ้ยโอ้โห
ยิงไม่ได้หรอกครับเห็นตักตัว
สวยสวย สู่ร้อยต่อสู่ร้อย152ตัวอันตรายต้องเก็บเป็นก่อน
แต่ โอ้ย เฮ้ยรอดได้ไงอ่ะ
มันยิงอ่ะมันยิงยัง
อ๋อมันเจาะขอบแพนเทอร์ไม่เข้า
โอเคสวย สวยงามสวยงาม ที่29ต่อก็ได้
โอเค หัวมันละ
เออดักไว้ดักไว้เดี๋ยวอ้อมไปให้
ระวังนะ ที่29ด้านหลังก็มี
เอ้าไทเกอร์1สวยสวยสวย
ด้านนี้ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ที่29มา
อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละเล่นตรงนั้นแหละเออถ้ามันมาเดี๋ยวยิงให้
75 รอดเฉย บล็อกไม่ได้
เฮ้ย IS4 แยกคนเดียวอ่ะ เฮ้ย
อุ๊ย
นี่ไงวะ
ผมถอยดีกว่า เพื่อนผมทิ้งว่ะ ทิ้งเรา
สวย ถอยทันไหมน่ะทันไหมทันไหม ที่29เลยที่29เลย ชนเลยชนเลย
โดนไม่ทันละมันหันมาละ เกือบลางเหตุ
ยิงได้ไหมสักเม็ดหนึ่ง มันโหลดอยู่มันโหลดอยู่ประมาณ10 วิ สวย E75 ทีนี้ มัน damage เท่าไหร่วะนี่ E75
300
ชิบหายแล้วเลือดเหลือ300ด้วย
<laughs>
เฮ้ยมันเล็งมันเล็งอ่ะ อ้าวเรียบร้อยมันเล็งนายอ่ะ เฮ้ย
ว่าแล้ว300
ได้อยู่มั้งหวังว่าเพื่อนเราจะเอาให้ได้นะเพื่อน เออ ลองเล่นโหมดใหม่ไหมสาย burn <laughs> ขออธิบายก่อนนะว่าอันนี้เป็นโหมดเป็นโหมดที่ไม่เกี่ยวกับเกมนะเป็นอีเวนต์นะฮะก็เล่นง่ายๆฮะเราจะโดนเผาไปเรื่อยๆแต่ว่าเรายึดฐานนะมันก็จะมีฮิวให้เลือดให้เรานะฮะแล้วก็เรามี2ชีวิตนะครับผมฮิวให้เพื่อนก่อนแล้วกันนะ ฮิวให้อยู่ฮิวให้อยู่ เฮ้ยโอ้โห มา เอาดิเพื่อนอีกนัดเดียว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้
อุ้ย
ขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวฮิวให้
เดี๋ยวผมไม่รอด
เอ้า ว่าจะฮิวให้ เฮ้ย เฮ้ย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  สวยสวยสวย pushing pushing มานี่จะฮิวให้ AMX อ้าว มาอีกแล้วเหรอ ผมยิงไปแล้วผมยิงฮิวให้เพื่อน สวย <laughs> Pershing Pershing ต่อเลยมา cover หน่อยเดี๋ยวแทงให้ตอนนี้ผมมีอีกหนึ่งชีวิตไง จะหนีไปไหน ยึด
เป็นอะไรกับผมวะ
A ยึด A เอ้า วิกเกอร์บังฮะ ขยับมาเดี๋ยวยิงให้ สวยสวยไปยึด A เลยไปยึด A ระวัง Pershing ระวัง Pershing A เลยไป A เลย ไม่ต้องไป A เลยเราไป cap ฐาน A ก่อนนะมันจะได้ฮิวเลือดให้เราด้วยไงเฮ้ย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  แต่ว่ามันมีอีกชีวิตนึงอ่ะรีบหลบเลย สวยฮะตอนนี้เรามีบวกเลือดแล้วฮะมาเดี๋ยวฮิวให้ เอ้า <laughs> cap B เลย cap B เลย คอนเวย์มาเดี๋ยวฮิวให้ เฮ้ย โอ้โหผมรีบไปหน่อยฮะไปอีกนัดเดียว สวยงามเดี๋ยวคันเดียวแล้วคอนเวย์
เอาจริงเดี๋ยวออกกันที
น่าจะรวยอ่ะ
วัด มาติดก่อน
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมหากใครชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามกันเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผม